ก็เปิดมาปีใหม่ได้ไม่กี่วันนะครับอันนี้ท่านพ่อก็เข้าเนาะ arlecchino นะครับวันนี้คลิป arlecchino นะmavuika ทำไม่ทันสังเกตเพราะอะไรครับเห็นอะไรไหมคือปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วถูกปะเสียงดูแบบแห้งๆดูแบบหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยแต่รอบนี้จมูกไม่ออกเลยนะครับแล้วท่านพ่อก็เข้าตู้ทำยังไงดีท่านพ่อก็ต้องทำคลิปอยากจะมาบอกเอ้ย arlecchino มันดีนะเว้ยกดกันเยอะๆจะทำยังไงในเมื่อหายใจทางจมูกไม่ได้ก็ตามนั้นครับก็ตามนั้นเลยดังนั้นในคลิปนี้นะครับเนื้อหาจะพูดถึงเกี่ยวกับ arlecchino เนาะ arlecchino ก็คือท่านพ่อหรือเจเล็กของเรานี่แหละจะเรียกอะไรก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เก่งมาตั้งแต่แรกเข้านะครับแรกพบเก่งติด meta นะครับ tier บนสุดเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากใครอ่ะไม่ต้องพูดเยอะนะครับถ้าเกิดสมมติกดmavuika ไม่ทันไม่มีตัวละคร DPS ไฟดีๆไม่มี DPS ไฟมาเล่นใหม่แกอันนี้พูดง่ายๆไม่ต้องดูจนจบคลิปก็ได้กดเลยคุ้มอยู่ได้ยาวนะครับไปกดกันได้เลยเดี๋ยวนี้ทันทีทันใดแต่ถ้าสมมติว่าคนยังลังเลอยู่ว่าโอ้ยยังไงดีพี่ผมก็อยากจะได้หลายตัวอยู่นะแต่ท่านพ่อเนี่ยมันมีอะไรที่ผมต้องรับรู้กับเขาหรือเปล่าแบบมีเรื่องที่ผมต้องรู้เกี่ยวกับท่านพ่อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันได้เลยเดี๋ยวหากจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
และก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก UG Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะ และก็ชิลมากๆด้วยโดย UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้ฮงไกซาเรลก็ได้เซนเลสโซนก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UG Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด UG1024 เพื่อรับส่วนลด20 บาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ
ก็มาพูดถึง arlecchino หรือว่าเจเล็กกันดีกว่านะครับซึ่งจะไม่พูดเยอะแล้วนะแบบว่ายังไงดีอะเหมือนคลิปที่ผ่านมามันยาวนะผมรู้สึกมันยาวมากเกินไปในบางเรื่องที่แบบมันพูดซ้ำซ้อนมันก็รู้สึกก็ไม่เห็นจะจำเป็นตรงไหนนะมารู้จักคร่าวๆกับใครที่แบบว่าลืมท่านพ่อไปแล้วหรือไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วมาเจอคลิปนี้นะครับแบบโผล่ขึ้นมาเนาะ arlecchino นะเป็นตัวละคร5ดาวแน่ๆอยู่แล้วนะครับเป็นธาตุไฟที่เก่งกาจนะครับอาวุธก็เป็นหอกแค่นี้เลยนะครับธาตุไฟมีหอก damage ค่อนข้างที่จะแรงมากจุดเด่นคืออะไรครับจุดเด่นคือบวกปะทะชีวันหรือว่า Bond of Life เผื่อใครแบบเอ้ยชื่ออังกฤษชื่อไทยมีอะไรบ้างนะครับชื่ออังกฤษเขาก็คือ Bond of Life นะครับส่วนชื่อไทยก็คือบวกปะทะชีวันเอาง่ายๆก็คือไอ้ขีดตรงนี้แหละนะครับซึ่งถ้าใครที่ไม่รู้จักตรงนี้เลยเนี่ยแนะนำให้ไปหาความรู้เรื่องบวกปะทะชีวันก่อนนะครับจะได้รู้ว่าทำอะไรได้แต่คร่าวๆเนี่ยบ่วงเนี้ยมันมีความสำคัญนะครับกับท่านพ่อมากๆเลยเวลาเราเล่นเนี่ยจะเห็นว่าท่านพ่อได้เล่นง่ายนะครับ easy มากใครที่เคยเห็นไกด์ตัวละครเคยดูรีวิวมาก่อนเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็ตีๆกันปกติใช่ไหมดูไม่ได้มีอะไรกันมากมายซึ่งก็ใช่ครับมันแค่นั้นเลยนะครับมีการ mark สัญลักษณ์นะครับเสร็จแล้วก็วน rotation นะครับกด ultimate นะครับเก็บบ่วงนะครับให้มันได้เยอะๆนะครับเสร็จแล้วก็ชาร์จตี นะแล้วก็เยอะมากครับแล้วก็แต่มันแค่นั้นจริงๆอ่ะก็มันแค่ตีตีตีนะครับมันแบบมันง่ายกว่า mavuika ด้วยซ้ำในบางครั้งนะครับ arlecchino เนี่ยส่วนตัวที่ผมชอบนะครับชอบมากๆเพราะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ arlecchino นะเราจะพูดเป็นภาพรวมก่อนแล้วค่อยไปข้อดีใช่ไหมแล้วก็ไปสรุปว่ากดดีไหมผมจะเรียงแบบนี้เสมอนะครับ arlecchino เนี่ยเป็นตัวละครที่แน่นอนว่าเขามีความเก่งนะครับเล่นตัวคนเดียวได้เลยนะครับหมายถึงว่า damage เนี่ยมาจากเขาคนเดียวเป็นหลักนะครับสามารถเล่น mono ไฟได้ใช่ไหมคือเขาเนี่ยอาจจะมีสักตัวหนึ่งเบนเน็ตนะเข้ามานะครับเพิ่ม ATK นะครับเน้นค่าพลังโจมตีสูงๆนะครับสูงๆที่ว่าเนี่ยต้องมีความแรง cri แล้วก็อัตรา cri ที่เหมาะสมด้วยนะครับและอาวุธประจำตัวเนี่ยช่วยเขานะครับมีเรื่องของโบนัสชีวันนะครับแล้วก็ให้ crit rate ได้ดีมากๆดังนั้นเวลาบิวเนี่ยมันก็จะบิวได้ดีกว่าถูกปะเล่นกับตัวละครได้ยืดหยุ่นหลากหลายนะครับเพราะว่าท่านพ่อเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นตัวเองเนาะ DPS อย่างเดียวตำแหน่งเดียวนะครับ pure ๆเลยไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับและการเล่นก็ง่ายตรงไปตรงมา rotation ก็มั่วซั่วได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดอธิบายต่อเพิ่มเติมกับ mavuika ด้วยนะครับจะเห็นภาพว่าตู้ที่ผ่านมาเนี่ย mavuika เขามีอะไรเข้ามานะครับแล้ว arlecchino เป็นยังไงตอนนี้เนาะแน่นอนว่า damage นะครับเวลาเราเล่นเนี่ย mavuika ถ้าเกิดมีทีมที่ดีนะครับอาจจะเป็นเรื่องการปฏิกิริยาเนาะเวลาเราเห็นนะครับเล่นกับยายนะครับอาจจะมีการเติมช่องกลางด้วยฟูรินะหรือคาซึฮะก็ตามนะครับเซลเนนอย่างเงี้ยครับก็เล่นด้วยได้นะครับทำให้ช่องกลางมากขึ้นเล่นปฏิกิริยาด้วยอะไรเงี้ย mavuika เนี่ยจะดูแบบดูดีนะครับดูแบบเอ้ยโรด damage แรงจังวะอะไรเงี้ยแล้ว arlecchino เราเหมาะแบบไหนนะครับ arlecchino เนี่ยเป็น mono นะครับ mono Pyro ก็เล่นได้ คือเขาจะต่างกันตรงที่ว่า mavuika เนี่ยถ้าเกิดมีทีมที่ดีนะครับระดับหนึ่งเนี่ยเป็นทีมที่มีปฏิกิริยาต่างๆนะครับถ้าเอามาเล่นกันแล้วเนี่ย arlecchino เนี่ยอาจจะดูแบบอ่อนกว่านิดนึงดูแบบไม่ใช่ว่าอ่อนเนี่ยต้องเรียกว่าดูแบบมีจุดที่น้อยกว่า mavuika เล็กน้อยเรื่องของการเล่นทีมแบบรูปแบบปฏิกิริยาที่ไปแบบชัดเจนแล้วเล่นกับยาอะไรเงี้ยชัดเจน damage จะต่างค่อนข้างแบบมองเห็นอยู่ระดับหนึ่งและการเล่นก็เห็นระดับหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเล่นคนเดียวนะครับประมาณว่าแบบคนเดียวที่ว่าก็คือมีทีมแหละแต่เน้นตัวเองนะครับเน้นตัวเองมายืนตีนะครับต่างๆนานาเนาะไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรนะครับจัดทีมง่ายๆนะครับมี mono ไฟนะครับเล่นไฟอย่างเดียวอะไรเงี้ยตรงเนี้ย arlecchino ก็จะโดดเด่นขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสบายไม่ต้องโอ้โหคิดเครียดปฏิกิริยาอย่างไงอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสอันนี้ก็แค่มองให้เห็นภาพนะไม่ได้บอกว่า arlecchino เก่งกว่า mavuika หรือ mavuika เก่งกว่า arlecchino ทั้งสองตัวนี้มันเป็นตัวที่พูดได้ยากแล้วก็สูสีกันผมให้คะแนนพอๆกันเลยสูสีมากๆนะครับด้วย mavuika ก็เป็น gen ใหม่ก็ไม่เรียกว่า gen ใหม่ไปใกล้ๆกันแต่ว่าก็ตัวใหม่กว่า arlecchino อ่ะถ้าเหมือนมือถือก็เป็นรุ่นใหม่กว่าถูกปะแล้วก็เรื่องของตำแหน่งต่างๆนะครับ mavuika เนี่ยก็เป็นได้ทั้ง DPS นะครับแล้วก็จะไป sup ทีมก็ได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เราจะบิวแล้วก็จะเล่นนะ mavuika ใส่เซตได้เยอะนะครับว่าจะเป็นก็ไม่เยอะหรอกก็มีจำกัดระดับหนึ่งแต่มันก็ยืดหยุ่นไงเอาไปเล่นแบบ sup ก็ได้ DPS ก็ได้นะครับแต่เล็กเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องแนะนำอ่ะคุณควรจะเล่น DPS นะครับเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาด้านนั้นโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างเพิ่มเติมนะครับเผื่อว่าจะได้มองเห็นมากขึ้นแล้วก็ arlecchino เนี่ยจัดทีมได้ง่ายกว่า mavuika ระดับหนึ่งทำไมถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่า mavuika เนี่ยเป็นตัวละครที่เขาค่อนข้างใช้ทีมระดับนี้ที่เกินไปนะครับเรื่องปฏิกิริยาเนาะถ้าจะให้ damage มันสูงสุดหรือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สมมติว่าเราพูดถึงว่า arlecchino เนี่ยเล่นเนี่ยมันจัดทีมง่ายคือคุณไม่ต้องเครียดอะไรนะครับ rotation บ้านๆนะครับกากๆแบบว่าไม่ค่อยอยากจำ rotation เหมือนผมอะเป็นพวกสายไร้สมองนะครับจริงๆก็ ต้องจำระดับหนึ่งรู้ระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าเกิดเล่นเนี่ยคือมันเป็นความผิดพลาดได้นะครับถ้าเราเล่นผิดพลาดเนี่ย Arlecchino ไม่ค่อยส่งผลอะไรมากมายแต่ mavuika เนี่ยเราคุณกด ultimate นะครับหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องเทพนะครับเทพในช่วงเวลา7วินาทีนะครับหรือว่าเก่งเนี่ย mavuika คุณต้องทำ damage ออกมาในช่วงนั้นนะครับเพราะหลังจากนั้นมันก็จะ damage ลดลงไปเยอะนะครับถ้าทำไม่ได้นะเช่นมอนแวตหนีอะไรต่างๆเนี่ยก็จำเป็นนะครับจำเป็นมากที่คุณจะต้องเล่น mavuika ในช่วงเวลานั้นให้ได้ damage สูงสุดนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact คงไกด์ซาเรลเซนเลสโซซิโร่คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Topup อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง ACK มีทั้งแพ็ครายเดือน แพ็คเล็ก แพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆ มีเพียบไปหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วย
ก็มาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตนะแต่ตอนนี้คือคัดจมูกไม่ไหวนะครับผงไทยก็คือแบบวางอยู่บนโต๊ะแหละนะครับข้อดี Arlecchino นะผมจะแตกๆมาแล้วก็เป็นข้อสังเกตหรือว่าข้อควรรู้และการใช้คำนี้นะครับข้อดีหลักๆจากนั้นจะเห็นแล้วว่ามันต่างจาก mavuika อย่างไรนะครับแล้วก็ข้อดีไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับข้อดีที่ผมแยกออกมานะครับก็เป็น damage ส่วนตัวสูงแล้วก็ต่อเนื่องนี้แน่นอนนะครับเป็นข้อที่เราควรรู้แล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับคือ Arlecchino เนี่ย damage ส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงเนื่องจากเขาเป็น main DPS ธาตุไฟที่พลังโจมตีค่อนข้างที่จะมาจากหลายแหล่งด้วยแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้อง build ATK สูงนะครับดังนั้น damage ที่เขาทำได้แม้ว่าคุณจะตีเป็น pyro ไฟเลยเนี่ยแล้วก็ใส่2ไฟนะเพิ่ม ATK หรืออะไรก็ตามคุณจะเล่นทีมที่เติมช่องกลางด้วยก็ได้หรืออะไรก็ตามเนี่ย damage เขาก็ยังรุนแรงนะครับคือไม่ต้องใช้ burst เป็น damage หลักนะครับ damage ของการ burst เนี่ยเหมือนเอามาช่วยแบบเล็กน้อยนะครับมันก็แรงมันแรงมากนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักใช้ในการ heal ซะส่วนใหญ่แล้วก็ save ชีวิตนะครับแต่ว่า damage หลักๆเนี่ยมาจากการโจมตีปกตินะครับดังนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยอาจจะสลับนะครับตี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 นะครับชาร์จตีอะไรเงี้ยเพื่อความเท่อะไรคุณก็ว่ากันไปเนี่ยเพื่อ rotation ต่างๆคุณก็สามารถหาศึกษากันได้ว่า rotation แบบไหนมันเหมาะกับคุณมากที่สุดในการตีนะครับแล้วก็เรื่องการสร้างเสียหายนะครับบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องระวังเรื่องการโดนขัดจังหวะด้วยนะครับเขาชอบพูดว่าC1 มันเลิศเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อดีเดี๋ยวเราค่อยพูดต่อนะครับเพื่อเกิดคุณมี C1 มาช่วยอะไรเงี้ยมันก็จะลดปัญหาที่คุณอาจจะไม่ได้ตีมอนใช่ไหมแล้วอนุธาตุพลังงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เก็บเนี่ยอาจจะส่งผลในเรื่องการกด ultimate ก็ได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับทีมถ้าทีมช่วย gen ได้แล้วก็มีปัญหานะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณเป็นหลักว่าคุณอยากจะได้ Arlecchino ในรูปแบบไหนต้องการให้เขาเก่งด้านไหนหรือมีตัวละครแบบไหนมาช่วยเหลือเขาได้บ้างนะครับประมาณนี้สำหรับข้อแรกเนาะข้อที่2นะครับสามารถเข้ากับทีมได้หลากหลายที่เกริ่นไปนะครับเพราะเขาค่อนข้างจะยืดหยุ่นใช่ไหมไม่ได้พึ่งทีมขนาดนั้นนะครับคือมีทีมเพื่อให้ตัวเองเก่งขึ้นนะครับตอบโจทย์ในเรื่องต่างให้ damage สูงขึ้นแต่ไม่ได้มีทีมก็สามารถที่จะรีด damage จากตัวเองได้สูงสุดนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ Arlecchino นะทำงานได้ดีกับตัวละครที่แบบว่าสนับสนุนเขานะครับเช่นให้ DK นะครับให้ช่องกลางคาซึฮะหรือว่าจะเป็นจงหลีให้โล่นะครับพวกนี้เนี่ยช่วยได้ดีทั้งนั้นพร้อมลดต้านทานด้วยนะจงหลีเนี่ยในนั้นทีม Arlecchino ค่อนข้างจะ basic เหมือนฮูเต่าเลยปะถ้าเรามองเห็นนะครับจะใส่2น้ำก็ได้นะเอามาเล่นเว็บไลซ์อย่างเงี้ยมีตัวของนายน้อยนะครับมาเล่นก็ได้นะครับหรือคุณจะ mono ไฟก็ได้นะครับโอ้มันทำได้เยอะจริงๆแล้วแต่คุณว่ามีตัวอะไรอยู่ตอนนั้นดังนั้น Arlecchino เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีตัวยืดหยุ่นขนาดนั้นหรือมีตัวเหลือบางตัวมาเล่นกับเจ๊แกได้เนี่ยคุณก็สามารถกด Arlecchino มาสร้างอีกทีมหนึ่งก็ได้นะครับและเรื่องกลุ่มดาว C1 นะครับมันเพิ่มความเสถียรตัวละครได้ดีม มากๆนะครับเนื่องจากมันลดปัญหาการโดนขัดจังหวะขณะโจมตีเนาะมีประมาณว่าทำให้ damage สูงขึ้นได้ด้วยนะครับลดจังหวะในการที่เราจะโดนมอนกรบกระดิ้นกระเด็นกระดอนไม่มีโล่มีเลออะไรกับเขาเนี่ยไม่อยากกดโล่นะว่าเดี๋ยวโดนบอกอีกว่าเอ้ยมีโล่มันเล่นแล้วมันไม่มี skill play อะแล้วแต่ไม่กดอะไรเงี้ยไม่มีมาก่อนไม่เคยกดเลยเงี้ยคุณก็สามารถเปิดกลุ่มดาวเพิ่มในช่วงนี้ก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวไปสรุปอีกทีว่ายังไงกันบ้างแต่ C1 เนี่ยมีประโยชน์กับเจเล็กมากๆถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเอาเจ๊แกไปเพิ่มคุณภาพชีวิตให้มันสูงขึ้นเช่นอาจจะตัว buff มายัดแทนจงหลีอะไรเงี้ยคุณจะได้เปิดสล็อตเอาตัวอื่นเข้ามาได้มากขึ้นก็ดี C1 ก็ช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้นะครับแล้วข้อสังเกตหรือว่าข้อควรทราบบางอย่างเนี่ยก็จะเป็นข้อที่ invert กับข้อดีนั่นแหละนะครับที่เราน่าจะทราบกันดีว่าอะไรมันแบบมันต่างไปบ้างถ้าเราทำผิดพลาดไปหรือว่าแบบเราไม่ได้เล่นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เรื่องของ ultimate ที่บอกไปนะครับเรื่องพลังงานด้วยอะไรพวกเนี้ยคุณอาจจะโดนขัดจังหวะไม่ได้เก็บพลังงานกด ulti ไม่ถูกต้องนะครับ Arlecchino ก็ไม่มีการใส่โล่มาเล่นด้วยเงี้ยคุณก็อาจจะลำบากระดับหนึ่งอะไรพวกเนี้ยนะมันเป็นข้อที่ย้อนแย้งนะครับหรือว่า invert กับข้อดีนั่นแหละนะครับก็เอาง่ายๆว่า choice แรกก็คือประมาณนั้นนะครับเป็นข้อ invert กันข้อที่ 2 อาวุธนะครับค่อนข้างสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดใครที่มีอาวุธอยู่เนี่ยมันจะ damage ค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันดีขึ้นแล้วก็บิวง่ายด้วยนะครับเพราะว่า Arlecchino นะครับเล่นเรื่องบทราชีวันใช่ไหมแล้วก็อาวุธเขาให้ตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นการที่มีอาวุธเนี่ยมันก็จะเติมตรงนั้นให้เขาได้นะครับแล้วก็เรื่องของการบิว stat เนี่ยที่บอกเกินไปเนี่ยมันก็จะง่ายมากขึ้นด้วยนะมันตรงโจทย์มากขึ้น แต่ถ้าไม่มีเล่นอื่นได้ไหมนะครับได้เหมือนกันนะครับแต่ก็บิวเหมือนตัวละคร DPS ทั่วไปนะครับที่อาจจะได้แค่ค่าอัตราคีความแรงคีจากอาวุธเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้อาวุธประเภทนั้นได้เช่นเดียวกัน
และสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact ของไก Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับ
ก็มาในส่วนกดดีไหมอย่างไรข้ามดีหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันก็ตัดสินใจได้ไม่ยากนะในตู้นี้นะผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คิดได้ไม่ซับซ้อนนะเพราะว่าผมมาทำ Arlecchino หลัง mavuika ด้วยแหละแต่ถ้าเกิดทำ mavuika ก่อนเนี่ยกูอาจจะเครียดระดับหนึ่งอยู่นะว่าจะพูดยังไงดีนะครับแต่ด้วยความที่แบบเราบิดไงป่วยหนีไว้ก่อนนะครับ mavuika ไม่ทำมาทำ arlecchino เลยมันก็จะรู้สึกแบบ feel นี้อยู่นะครับดังนั้นนะครับเราจะทำอย่างไรดีนะครับถ้าเกิดเราจะกด arlecchino แล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนี้คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าขาด DPS หรือเปล่านะครับ DPS ดีมีเยอะแค่ไหนน้ำไฟลมอะไร DPS ต่างๆของคุณเนี่ยมีใครบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกมีปมด้อยตรงไหนนะครับอาจจะตอนนี้เราเห็น Abyss ใช่ไหมมันก็เน้นมากเลยอ่ะคือแยก mavuika เล่นบน arlecchino เล่นล่างยังได้เลยนะจะทำอะไรเงี้ยเนาะมันดูว่ามันต้องใช้ทั้งสองตัวเลยหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยมีความรู้สึก feel นั้นใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับคือจริงๆคุณสามารถใช้ทีมอื่นได้ตัวละครอื่นได้เข้ามา adapt apply นะคุณไม่ต้องเครียดว่าแค่พอ Abyss เนี่ยจะต้องกด arlecchino ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวละครอื่นแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่เคยมีตัวละครเช่นแบบ arlecchino มาก่อนหรือว่านิวเลตมาก่อนหรือตัวละครเช่น mavuika มาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหูเต่า gen เก่าๆระดับหนึ่งนะหูเต่าก็เก่งนะยังเล่นได้อยู่แต่ว่าก็ไม่อยากมาพูดนะหูเต่าคือมันดีมันดีมันดีนะครับแต่ว่ามันไม่อาจจะไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นแหละนะครับ damage อาจจะไม่ได้รีดสูงไม่ได้บิวแบบแล้วมันเห็นผลขนาดนั้นแหละนะครับมันก็ดีแหละในนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีตัวประเภทนี้มาก่อนไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยมี feel นี้มาก่อนเลยเนี่ย arlecchino หรือว่าเจนเล็กเนี่ยถือว่าตอบโจทย์คุณนะเพราะว่าคุณสามารถเอาเขาไปทำอะไรได้เยอะมากนะไม่ว่าจะลง Abyss นะครับผ่าน content นะครับเดินเล่นโลกเลยไม่ต้องไปใส่ทีมอะไรมากมายนะครับฟัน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 นะครับผมทัชชีวันโอ้โหหาแหละนะครับ ultimate ก็ heal ตัวเองได้นะครับมันก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นเหมือนกันนะไม่ได้เป็นอะไรที่ recommendation ว่าจำเป็นต้องมีแต่คุณต้องถามตัวเองก่อนว่ามันมากแค่ไหนที่คุณจะต้องใช้ arlecchino หรือเปล่า ช่นหากว่าคุณมี mavuika อยู่แล้วเนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นต้องกดปะแล้วเกิดคุณแบบว่าเดี๋ยวห้องล่างก็หาทีมแบบอื่นเล่นก็ได้ปะห้องบนก็เล่น mavuika กับทีมยายสมมติคุณมีคนกบยายแล้วกดมาพร้อมกับ mavuika นะคือมันจะได้ทีมหนึ่งที่แบบเวทมาเลยหนึ่งทีมแต่ถ้าตัวอย่างเช่นว่าคุณไม่ได้ทำอะไรมาเลยคุณแบบว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะอาจจะมีซีรีส์ติดมาตัวเดียวโอ้ยซีรีส์อย่างเงี้ยอยากได้ซีรีส์โอ้ซีรีส์ดีมากเลยชอบรักเจรักยายอะไรเงี้ยก็กดมาเรียบร้อยแล้วแล้วไม่ได้กด mavuika หลุด rate อะไรเงี้ยคุณก็สามารถมากด arlecchino สร้างทีมเล่นก็ได้นะครับแล้วตัวซีรีส์เนี่ยก็เอาไปใช้งานด้านอื่นได้เยอะแยะคือมันทำได้หลายอย่างแต่ถ้าใครที่กด mavuika มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องเครียดนะครับว่าตู้นี้จะทำอย่างไรคุณอาจจะพิจารณาพูดถึงคอรีนไหมถ้าอยากจะได้แบบอื่นแต่ว่าตู้นี้มันตู้แบบรวมบททัชชีวันเนาะแล้วก็มีอีตู้นั่นมาด้วยนะตู้ฉีหีเอ้ยฉีฉีนะครับมันมีมาด้วยนะครับซึ่งแบบผมอยากได้มากนะครับไม่ใช่ฉีฉีนะหมายถึงของในตู้นั่นแหละแต่ไม่อยากกดไงดังนั้นเนี่ยถามใจตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับในเรื่องของการกดดีไหมและเรื่องนึงนะครับเผื่อเป็นคนที่เข้ามาดูใหม่แล้วก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะครับ arlecchino ตอบโจทย์นะครับจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดีมากเลยแหละนะสำหรับผู้เล่นที่มาเล่นใหม่ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะแต่คุณก็ต้องเล่นในเรื่องเล่นอะไรเพื่อเก็บของเก็บอะไรเขาระดับหนึ่งเนาะแล้วก็มีทีมให้บ้างนะครับมา support ในบางส่วนแต่อย่างที่เกริ่นนำว่า arlecchino เนี่ยเขาเก่งได้ตัวคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบได้เลยโดยไม่ต้องอาจจะกดตัวยายเพิ่มนะครับหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพื่อจะได้ damage ที่แบบเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้สามารถใช้ arlecchino ในตู้นี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คอรีเนี่ยเดี๋ยวมาพูดอีกคลิปนึงซึ่งคอรีเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะทำใจได้ง่ายแหละไม่อาจจะต้องทำคลิปเลยก็ยังได้นะเพราะว่า choice คอรีนตอนนี้มันเก่งแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูสูงขนาดนั้นหรือว่าดูน่าจะเป็น recommendation เหมือน arlecchino ที่ต้องทำคลิปมาพูดอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเพราะว่าเล็กเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ครอบคลุมแบบมันตอบโจทย์มัน tier สูงมันเป็น meta เลยว่าได้นะครับคือมันควรจะมีในดีแหละถ้าเกิดคุณยังไม่มีตัวละครประเภทนี้นะครับในนั้นคร่าวๆทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นที่อยากจะกดนะครับก็ขอจบ choice ประมาณนี้และเหตุผลที่ควรกด arlecchino ในตู้นี้มีอะไรอีกนะครับก็คือเรื่องของการกดกลุ่มดาวเพิ่มนะครับใครที่อยากจะกดกลุ่มดาวเพิ่ม arlecchino ตอนนี้เช่นมี C0 อยู่แล้วไม่มีประจำตัวหรือมี B0 ประจำตัวกับ R1 เนาะถ้าใครมี R1 อยู่แล้วมี C0 อยู่แล้วเนี่ยการกด C1 เพิ่มในตู้นี้ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าแม้ว่าคุณจะมี mavuika แล้วหรืออะไรนี้ขอไม่พูดถึงแล้วนะถือว่าคุณจะอัปเกรด arlecchino ฟังใหม่นะครับครั้งนี้คือคุณจะอัปเกรด arlecchino ให้มากขึ้นเนี่ย C1 ถือว่าตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากๆเลยโดยไม่สนใจว่าคุณจะมีอะไรในดีแล้วนะอันนี้พูดแค่ว่า C1 เนี่ยมันช่วยได้ดีมากแม้ว่าคุณจะไปเล่นกับโล่หรืออะไรต่างๆหรือคุณไม่มีก็ตามเนี่ย C1 นะครับมันให้ผลอะไรของคุณค่อนข้างจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีจริงๆนะดังนั้นใครสนใจอยู่นะครับหรือมีความลังเลชั่งใจอยู่เนี่ย C1 ในปัจจุบันใน patch นี้นะครับหรือว่าตู้ที่กลับมา rerun ครั้งนี้เนี่ยกด J C1 ไว้ไม่เสียหายเลยนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยถือว่าคุ้มซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการกดตู้ตัวละครเนี่ยมันมี feel แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันคุ้มกับการกดตู้วุฒอยู่แหละนะครับนะถ้าเกิดจะพูดกันแบบนั้นนะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระเป๋าตังค์ของคุณกระเป๋าเพชรของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างถ้ามีตัวในใจเพชรไม่พอเนี่ยการกด C1 ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเสมอไปหรือว่า damage C0 R1 มันเพียงพอแล้ว damage C0 อาวุธทั่วไปมันพอแล้วคุณก็ไม่มีเหตุผลต้องกด C1 ถึงแม้หลายๆคนจะเชียร์ว่าต้องกด C1 มันดีมันชัดเจนอย่างนั้นก็ใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ท้ายสุดแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจำเป็นต้องกดตามคนอื่นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเพียงพอที่จะเล่นแค่ไหนถ้ามันเพียงพอจบ Abyss ได้เวลาคุณไม่ได้ตึงเครียดอะไรเอา C1 มาทำอะไร นะครับเอามาดูให้ชื่นใจขึ้นก็กดได้ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณรู้สึกดีนะครับมันทำได้เช่นเดียวกันและกรณีกด R1 ดีไหม R1 ดีแล้วอันนี้ผมเกริ่นไปว่ามันดีมากนะครับคือถ้าเกิดจะกดเจเล็กเนี่ยควรจะมีเป็น C0 C1 แล้วก็ R1 นะสำหรับผมนะอันนี้กรณีผมชอบนะครับแต่ผมเนี่ยเลือกกด C0 R1 มาก่อนผมจะจบที่ C0 นะครับหรือมันมองได้2รูปแบบว่าอย่างผมเนี่ยกดตั้งแต่ arlecchino มาแต่วันแรกๆเลยแล้วได้ C0 R1 เนี่ยก็สามารถที่จะไปอัปเกรดในอนาคตได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ยังอยู่ใน gen ใหม่ด้วยเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ใช้ได้แต่ถ้าเกิดสมมติคุณกด C0 ตอนนี้แล้วไปรออัปเกรด R1 ในอนาคตผมก็ตอบไม่ได้ว่า arlecchino ยังเก่งเหมือนเดิมไหมแล้วมีตัวอื่นที่เก่งกว่าหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนว่ามันน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนั้นกว่าจะกลับมาในครั้งหน้าน่าจะนานอยู่นะครับไม่รู้เรื่อง leak นะแต่ว่าถ้าจะนานอยู่ดังนั้นตอนนี้เนี่ยใครจะจบก็จบที่ C1 ไปเลยถ้าจะกดมานะครับก็ให้มันครบจบในครั้งนี้ไปเลยไม่ต้องไปรอกดในครั้งหน้าแล้วก็ได้แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะตก meta ถึงขั้นเล่นไม่ได้ในอนาคตอยู่ดีไม่ว่าจะผ่านไปกี่ patch ก็ตาม arlecchino ก็น่าจะ feel หูเต่านี่แหละนะครับที่ยังอยู่มายาวได้ขนาดนี้นะครับหรืออาจจะมีภาษีดูดีกว่าซักด้วยซ้ำนะครับในอนาคตดังนั้นคุณก็พิจารณาดูว่าเป็นอย่างไรคุณได้ใช้งานมากแค่ไหนนะครับประมาณนี้เนาะสรุปแล้วนะครับ arlecchino เป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเล่นกับบวกต่างๆมีความง่ายในการเล่นนะครับอาจจะมีการซับซ้อนเรื่องการวางแผนเรื่องการใช้ ulti บ้างนะครับหรือการ rotation บ้างเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับคือมันไม่ได้ fix ว่าคุณต้องทำอย่างที่ผมพูดหรือว่าสิ่งที่ guideline หลายๆคนพูดไม่จำเป็นคือตัวละครเขาสามารถเล่นโง่ๆก็ทำ damage ได้สูงนะครับดังนั้นเนี่ยมันสบายมากในการมี arlecchino เนาะแล้วก็เรื่อง mavuika เนี่ยอย่าเอามาเทียบกันเลยว่า mavuika เก่งกว่า arlecchino มากเลยอย่าไปกด arlecchino ไม่คุ้มหรือ arlecchino เก่งกว่า mavuika มากเลย mavuika ไม่ต้องกดเลยนะครับคือมีงบก็ไปกดทั้ง2ตัวจะเสี่ยงกันเพื่ออะไรนะครับคือมันอาจจะวัดเป็นตัวเลขออกมาได้ชัดเจนแหละว่า mavuika จะเก่งกว่าจริงๆหรือ arlecchino เก่งกว่าจริงๆแต่ท้ายที่สุดแล้วทั้ง2ตัวถ้ามองในภาพรวมมันก็ดูสูสีแล้วก็ใช้งานได้ในเฉพาะจุดที่ตัวเองเก่งนะครับก็ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นตำแหน่งแบบ DPS นะครับถ้ามาเทียบกันตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยเนี่ยก็ใช่ว่าคุณจะเทียบมาได้ทุกเรื่องนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกจะกดได้จริงๆในตอนนี้ arlecchino ก็กดได้ดีเพราะว่า mavuika ก็ผ่านมาแล้วหรือถ้าเกิดจะรอ mavuika rerun เนี่ยคุณคิดถึงขนาดนั้นเนี่ยคุณก็สามารถไปกด mavuika ได้ถ้าคุณมีใจแบบนั้นแล้วเนี่ย arlecchino คงไม่ใช่คำตอบนะครับคุณก็ไปกด mavuika ดีกว่าในครั้งหน้านะครับถ้าเขากลับมา rerun ดังนั้นอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นมาแล้วพอจะนึกออกแล้วก็เรียบเรียงได้เนี่ยผมก็พูดไปหมดแล้วแล้วก็อธิบายค่อนข้างที่จะวนไปวนมาระดับหนึ่งคิดว่าน่าจะซ้ำในจุดที่คิดว่าน่าจะสำคัญหมดแล้วดังนั้นใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะเสริมเพิ่มมี mavuika อยู่แล้วเล่นจนถึง expert เข้าใจ mavuika มากขึ้นก็มาขาย mavuika ให้คนอื่นได้เนื้อหาในคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปพูดเร็วไปนะครับหรือว่าคัดจมูกจริงๆเนี่ยมันอาจจะได้ยินไม่ชัดต้องขออภัยนะผมจะรีบรักษาตัวแล้วก็พยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นในคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ